สวัสดีครับกับผมสิบเอกธนพลคงอิวหรือว่าหมูไม้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมทบสามสิบเก้าอาสาสัญจรนะครับวันนี้เราอยู่กันในภารกิจเยี่ยมเยือนทหารผ่านศึกในเขตพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกวันนี้เดินทางไกลมาที่อำเภอเนินมะปรางครับระยะทางค่อนข้างที่จะไกลนิดนึงตอนนี้ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงก็มาถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยที่เนินมะปรางวันนี้ในโอกาสที่จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่วันนี้กองทัพบกมีของขวัญที่จะมามอบให้กับองค์กรสงเคราะห์ทหารผ่านศึกโดยเฉพาะพี่ๆชมรมทหารผ่านศึกที่นี่ค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นวันนี้มากกว่าสิบหลังพร้อมแล้วที่จะเดินทางไปหลังแรกพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห
เจริญศักดิ์เจริญศรีเจริญมั่งเจริญมีเจริญด้วยยศเจริญด้วยปัญญาขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ขอให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับอย่าเจ็บอย่าจนสาธุ
โอ้ โอ้ขอบคุณครับโอ้โหมาถึง มาถึงก็ได้รับพรก่อนเลยเนี่ยโอ้ ก็ในนามกองทัพบกโดยกองทัพที่สามโดยมณฑล
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มณฑลทหารบกที่สามสิบเก้าก็มามาเยี่ยมเนาะก็ขออนุญาตมีของมา
ครับขอบคุณ ครับ
มามาให้แล้วก็ผ้าห่มกัน
สมัยก่อนกับผมก็ทหารรับจ้างอยู่พลร่มผมอะ
อยู่พลร่มที่ไหนครับเนี่ย
พลร่มลบสี่ครับ
ลบสี่ลบสสี่ค่ายสิริเราเนี่ยนะครับ
ครับ ครับขอขอเข้ามาในหมู่บ้านทีนี้เสร็จแล้วพลร่มเนี่ยเขาจะรบเนี่ยเขาไม่มี ในสมัยพื้นที่เขาต้องจัดอาสายี่สี่คนผมเป็นคนจัดหาให้เขาเสร็จแล้วก็เขาร่วมรบกับเขาไป
อืม อืมครับ
สมัยก่อนเงินเงินเบี้ยยังชีพเบี้ยเงินเดือนนี่มีวันละสามสิบหกบาทเท่ามาเลี้ยงพลร่มเขา
อ่าครับ
แต่มีพันแปดสิบบาทแต่ก็อยู่ได้สมัยก่อนเนี่ยผมอยู่ได้เก้าปี
อ่าสมัยก่อนมันอยู่ได้ อ่า
ไหนมากครับ
รักษาสุขภาพครับครับผม
ครับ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 ผมก็เจ็ดสิบสามปีเลยครับเนี่ย
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดสิบแปดครับ
เจ็ดสิบแปดแล้วเนาะโอ
ครั้บ
อายุมากแล้วก็ยังแข็งแรงอยู่ยังแข็งแรง
เข้าเข้าเจ็ดสิบเก้าได้
อืม
สามสี่สี่เดือนกับนี้เนี่ย
แล้วแล้วอยู่อยู่ที่หน่วยไหนครับเมื่อก่อน
เมื่อก่อนผมก็อยู่วังยางครับอยู่ติดใกล้ๆกับบ้านผมครับ
อ๋อเหรอฮะ
รอพันสี่พันหนึ่ง
อ๋อเราสี่พันหนึ่ง
ครับผม
อ๋อเราสี่พันหนึ่งอนุบาลก่อนเนาะ
ครับ
อ่าเพราะผมมันจะมีสร้างทางมั่งอะไรมั่งอะเนาะ
ครับผม
พวกพวกทหารช่างมาเข้าไปสร้างทางพวกอะไรเขาเข้าไปสร้างทางแล้วมัน้คุ้มกันเส้นทางอะไรประมาณนี้
แล้วคราวนี พอดีไปอยู่จังหวัดน่านสิบเอ็ดเดือนก็กลับมากลับมาอยู่กองร้อยได้เจ็ดวัน
อืม
พอเจ็ดวันก็ไปเพชรบูรณ์อีก
<laughs> เขาข้อต่อ
ครับ
ยุทธการ
อยู่ตรงนี้เนี่ย
อ่าอ่า
สามสิบสามสิบลูก ดึงเสี้ยนออก ไม่เข้าสักลูกเดียว
ล่วงกราวเลยเนาะ
ลูกปูนล่วงกลาว มีเข้าคางกระต่ายนี่ลูกเดียว
เออเออ
เข้าตรงคางนี่ลูกเดียว
มันเป็นเสื้อเกราะหรือว่าไม่ไม่ไม่มีเลย
ไม่มีอะไรนะครับไม่มี
ครับ
เยี่ยมราษฎรแล้วก็มามามีภารกิจมาแล้วก็เลยมามาเยี่ยมพวกทหารผ่านศึกเราด้วยเนาะที่เคยเป็นวีรบุรุษของชาติเราครับผมก็ในนามของมทบก็กองทัพที่สามและมทบก็มีของ มีถุงยังชีพมามอบแล้วก็ผ้าห่มกันหนาวนะครับก็
ขออนุญาตมอบเลยครับ
มอบให้เนี่ย
เซ็นรับได้เลย
ครับ อ๋อ
ลูกสองคนครับ
ลูกสองเออทำทำไร่ทำ
ครับ คนหนึ่ง
ในนาม
ไร่
ทำไร่ทำนา แล้วก็รับเหมาก่อสร้าง
โครงการล่ารัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งภัยหนาวนะครับมีผ้าห่มกันหนาวผืนใหม่มามอบให้ในฤดูหนาวที่จะถึงนี้ครับขอมอบไว้ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับ
เคยเป็นทหารอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
รถสี่พันสามครับ
ก็สี่สาม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางไปต่อขอบคุณมากขอบคุณมากรักษาสุขภาพครับ
ครับ ครับ ครับ
<laughs> แล้วตอนนี้พี่อยู่มีคนนะครับเนี่ย
อยู่ก็แม่บ้านแม่บ้านไปดูคุณแม่อยู่ที่ฝั่งนู้นครับเราเอาผ้าให้ครับ
อ๋อ อ๋อครับพี่ ครับพี่อืมอืมพอดีมีโอกาสมาเยี่ยมก็เลยเดี๋ยวมีของมามอบให้เนาะดูแลพวกพวกทหารผ่านศึกเรา
ครับ ครับ เชิญได้นะครับ
อ่าเชิญเลยเกษียณที่มพันเก้าเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวที่มองเก้าครับ
อืมเนาะก็มาดูแลแล้วก็มาดูแลความสุขพอดีทางองค์การทหารผ่านศึกเขาไม่ได้มาด้วยเขามีภารกิจก็เลยอ่าผมก็เลยขออนุญาตมาเป็นตัวแทนมอบนะพี่นะครับผมขออนุญาตครับในนามกองทัพบก
ครับ ครับ ครับ
ครับพี่ โอเคนะพี่เนาะ
ครับ
ก็ดูแลสุขภาพครับ
ครับวิ่งทุกวันครับ
ขอบคุณครับ ครับผมโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
การดี ออกกำลังกาย
สองโหยังแข็งแรงอยู่เลย เออวันนี้ก็พอดีอ่าทางทาง กองทัพเนาะโดยโดยกองทัพบกก็มามามอบถุงยังชีพแล้วก็มอบผ้าห่มกันหนาวให้
ครับผม
ครับสมาชิกอ่าผ่านศึกนะครับก็ ขอให้ แข็งแรงเนาะแข็งแรงแข็งแรงอยู่แล้ว
ครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับ
ครับผมสวัสดีปีใหม่
ผิดนัดแล้วหมอนัดไปอีกเลยมะเร็งเรื่องไตกระจายเลยทีนี้
เออ อ๋อเหรออืมอืมอืมแล้วปกติก็ปกติอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่
ยังปกติ
อยู่หยดอยู่ครับ เดือนเดือนนี้จะไปอีกมวลกระดูกทีเนี้ยหมอผู้หญิง
อ๋อครับครับ
มีสองโรค
อืมอืมอืม
แต่มะเร็งต่อมลูกหมากว่าลุงหายแล้ว
เออ โอเคเนาะขอขอให้
ครับผม
สุขภาพแข็งแรงครับ
ครับ
เออแต่วันนี้ก็
เออ เออ สวัสดีครับ นี่มทบในนามกองทัพภาคที่สามก็มามาเยี่ยมเยียนแล้วก็เอามาเอาถุงมามอบให้นะครับ ยังแข็งแรงอยู่เลยอันนี้ลูกหลานท่านท่านได้เลยครับเนี่ย <laughs> เออสาวเออลูกสาว
เมียยังมีชีวิตอยู่บ่ล่ะ
อ๋อ แม่บ้านยังอยู่มานั่งก็ได้ครับมานั่งคู่กันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเชิญนั่งเลยครับ ครับผมเดี๋ยวผมผมมีจากในนามกองทัพบกนะไม่มีของถุง มามอบให้เนาะ อ่า มอบให้ก็ดูแลสุขภาพเนาะรักษาสุขภาพเนาะ ก็ยังทำอะไรได้ทานข้าวเป็นมีโรคประจำตัวไหมครับเนี่ย
มีคนโรค
เหรอตาม
ความดัน
รบเก่าเนี่ยเขาไม่ลืมหรอกทหารเขายังห่วงกายห่วงห่วงใยกัน
อืม ตอนนั้นรบที่ไหน จำได้ไหมครับ
เขายาก
เขาย่าอ๋อเขาย่าที่เพชรบูรณ์นั่นนี่ใช่ไหม
หนองไม่นานเนี่ยเหรอ
หนองแม่นาใช่ไหม เขา
ไม่รู้มันขึ้นอะไร
เขาค้อหนองแม่นา
เออถ้าถ้าเขาย่าน่าจะเป็นตรงเพชรบูรณ์เนี่ย
น้ำตกสีดิบ
อ่านั่นเนี่ยครับนั่นเนี่ย ครับ ให้แข็งแรง
ผมมาจากมทบสามสิบเก้าตามป้ายรถเลยครับ
ค่ะ
เป็นหน่วยที่ดูแลทหารผ่านศึกเป็นครอบครัวทหารผ่านศึกใช่ไหมครับ
จ้ะจ้ะใช่
และได้สิทธิอะไรบ้างเกี่ยวกับทหารผ่านศึกพอทราบไหม
ได้ทุกอย่างตั้งแต่ พอมีครอบครัวเนาะ
ครับ
ก็จดทะเบียนสมรสก็ได้รักษาฟรี
อืม
ดูแลลูกเรียน
ทุนการศึกษา
ได้
ไง อยากบอกอะไรกับองค์กรทหารผ่านศึกบ้างครับ
อยากบอกอะไร
ขอบคุณ
ก็ฝากบอกว่า
ครับ
หน่วยงานนะดูแลทหารผ่านศึกที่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 ออกมาแล้วเนาะ
ครับ
ดูแลดีมาก
ดีมากใช่ไหมครับ
จ้ะเราไปติดต่อหรือว่าเราไปหาหมอได้ใบเสร็จอะไรเราก็เบิกคืนอะไรเนี่ยก็ดีดีมากๆค่ะ
ครับวันนี้กองทัพบกนะครับฝาก ถุงยังชีพนะครับข้างในมีมาม่าปลากระป๋องข้าวสารเยอะเลยนะครับฝากรับไว้หน่อยนะครับเป็นตัวแทนครอบครัว ครับผม หนักหน่อยนะครับ โอ้โห
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับโชคดีไม่รบกวนแล้วครับ
ค่ะ
ครับ <laughs> ไปสวนมาเลยครับเนี่ย
ครับไปสวนมา
เออโดยกองทัพที่สามซึ่ง
ครับ
มทบสามเก้ารับผิดชอบพื้นที่ก็เอา ของมามอบให้
ครับผม
<laughs> เนาะ
ครับ
ก็ ขอให้มีความสุขมีเหมือนเหมือนปีใหม่เนาะ
ครับ ครับผม
ปีใหม่ปีใหม่
อ่า
<laughs> แล้วก็ผ้าห่มครับมีผ้าห่มกันหนาวก็ช่วง
ไปรบที่ทัพภาคสอง
อ๋อรบที่ภาคทัพภาคสองเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ
ไปอยู่โคราชครับพอดีผมสมัครไป
อ่า อ๋อ อ๋อเป็นทหารพรานเป็น
ครับ ไปครับ
อืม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 
รุ่นอีสานเขียว
เอออีสานเขียวอ๋อ
อ่า ค่ะรุ่นแรกเนี่ย
ครับครับอืมอ่ายินดียินดีเนาะก็โอเคครับผม
ครับผมครับผมครับครับขอบคุณครับ ครับครับ
แล้ว ทำความรู้จักกันก่อนดีกว่า
ครับ
ชื่อคุณพี่อะไรครับ
ชัยวัฒน์ครับ
พี่ชัยวัฒน์ตอนนี้พี่ชัยวัฒน์อายุเท่าไหร่ครับ
ชัยวัฒน์อุแก้ว อายุห้าสิบหกปีย่างห้าสิบหกเนี่ย
ห้าสิบหก
เดือนธันวาเนี่ยครับ
ตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
ก็ตอนนี้ก็ เป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนแล้วก็ทำนาทำสวน
ในอดีตเห็นว่าไปรับใช้ชาติมา
ครับที่กองทัพภาคที่สอง
เล่า ทำให้สองโคราช
โคราชครับค่ายสุรธรรมพิทักษ์
เห็นว่าเป็นรุ่นแรกด้วยใช่ไหมครับ
ครับรุ่นแรกครับเป็น
ไงลองเล่าเรื่องราวประสบการณ์ที่ประทับใจมาสักหนึ่งเรื่องนะครับ
ก็ มีความภาคภูมิใจคือสมัครไปนะแล้วก็สอบแข่งขันกันกว่าจะได้ไปในจุดนั้นเพราะเราอยากจะรับใช้ชาติ
ครับ ครับ
ก็คือจุดหลักๆแล้วก็คืออยากรับใช้ชาติแล้วก็อยากจะมีเกียรติประวัติในในอันเนี้ยเหรียญเนี่ยที่ผมได้มาก็คือว่าความภาคภูมิใจที่ผมสมัครไป
ครับ
ฮะก็ ฝึกได้หกเดือนเจ็ดแปดเดือนนี่ก็คือว่าอยู่ในในฐานที่มั่นแล้วก็
ครับ
พอปีหลังปีที่สอง ก็ออกป่าอย่างเดียวเลยอยู่ในป่าปีหนึ่ง
ออกไปอย่างเดียว ไปอยู่พื้นที่ไหนครับตอนนั้น
อยู่พื้นที่ช่องอบกช่องพริกบุรีรัมย์สุรินทร์
อำเภอ บุรีรัมย์เขตรอยต่อ
ครับผม
เขตรอยต่อ
อ่าก็ไปฟื้นฟูไปกู้ระเบิดกู้อะไรปรับสภาพเป็นอีสานเขียว
อีสานเขียว
ในช่วงนั้นค่ะ
รุ่นแรกอีสานเขียว
ครับผม
อยากฝากข้อคิดอะไรให้กับน้องๆที่อยู่ชายแดนนะครับ
ก็อยากจะฝากว่า ในจุดที่เราทำใน ความรู้สึกที่เรามุ่งมั่นที่อยากจะไปลูกผู้ชายนะในการรับใช้ชาติ
ครับ
อพอที่ผ่านในห่วงนั้นมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นความภาคภูมิใจที่เราประสบผลสำเร็จนะครับคือถ้าว่าเรามองในในระยะแรกเนี่ย เจออุปสรรคขวากหนามด้วยว่าความยากลำบากต่างๆเนี่ยถ้าเราเราฟันฝ่าไปได้เราผ่านมาได้
ครับ
แล้วถึงวันนั้นเนี่ยเราจะมีความภาคภูมิใจที่สุด
ภูมิใจแล้ววันนี้สิทธิสวัสดิการที่ทางองค์กรสงเคราะห์ทหารผ่านศึกมอบให้เพียงพอไหมครับ
ครับผม ก็ เพียงพอครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
ไม่ได้ใช้
ก็เลยอยากจะแบ่งปันให้คนที่ด้อยโอกาสมากกว่าผมพอมีช่วยเหลือตนเองได้ก็เลยไม่ไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่
ครับ
แต่ก็ยังมีค่า ลดหย่อนค่าไฟใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าผมเป็นทหารผ่านศึกชั้นสาม
ครับ
ก็แต่ก็ยังไม่ได้ไปยื่นเลยนะ
ยังไงก็เชิญไปติดต่อที่สำนักงานสงเคราะห์ได้นะครับ
ครับ ครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ ทั้งสองเลยครับ
สองเลย
ครับ